สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเรามาเจอกันในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะหัวข้อที่เราจะเรียนกันนะคะคือพัฒนาการทางประวัติศาสตร์สมัยอาณาจักรอยุธยาค่ะ เอ่ออาณาจักรอยุธยาเนี่ยมีอายุยาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี เป็นอาณาจักรแห่งที่สองของประเทศไทยนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาเรียนรู้ก่อนว่าก่อนที่จะมีอยุธยาเกิดขึ้นมาเนี่ยเรามีรัฐโบราณที่เกิดขึ้นมาก่อนหรือเปล่านะคะ รัฐโบราณที่เกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยมีด้วยกันสองรัฐนะคะ คือหนึ่งรัฐสุพรรณภูมิ ปัจจุบันตั้งอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สอง รัฐละโว ปัจจุบันนะคะตั้งอยู่ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ การสถาปนาราชธานีสันนิษฐานว่าพระเจ้าอู่ทองเนี่ยทรงสถาปนากรุงขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม และกรุงศรีอยุธยาเนี่ยดำรงการเป็นราชธานีอยู่ สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี มีกษัตริย์ปกครองทั้งหมด สามสิบสาม พระองค์ ทีนี้นะคะเรามาดูพัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครองค่ะ การเมืองการปกครองสมัยอยุธยาเนี่ยมีหลักความเชื่อว่าพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงเป็นดั่งสมมุติเทพนะคะ ตามหลักความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดู แล้วก็พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงยึดหลักธรรมราชา แล้วก็หลักทศพิธราชธรรมในการปกครองแผ่นดิน การปกครอง ในสมัยอยุธยาตอนต้นเนี่ยรับเอาการปกครองมาจากสุโขทัยผสมผสานกับเขมรนะคะ โดยโปรดให้มีเมืองหน้าด่านทั้งสี่ด้าน แล้วก็กำหนดให้มีการบริหารราชการแผ่นดิน โดยเสนาบดีทั้งสี่ฝ่าย ที่เราเรียกว่าจตุสดมค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันว่าจตุสดมทั้งสี่ฝ่ายเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ อ่ะฝ่ายแรกเลยนะคะ ประกอบไปด้วยกรมเวียงค่ะ กรมวัง กรมคลัง แล้วก็กรมนา กรมเวียงเนี่ยจะมีหน้าที่ดูแลทุกสุขของราษฎร กรมวังก็จะมีหน้าที่พิจารณาคดี แล้วก็ดูแลงานเกี่ยวกับราชสำนัก กรมคลังจะมีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายของแผ่นดิน กรมนาก็จะมีหน้าที่ดูแลเกี่ยวกับการทำไร่ทำนารวมถึงการเก็บภาษีค่านาด้วยนะคะ การปฏิรูปการเมืองการปกครองครั้งสำคัญสมัยอยุธยาเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยพระบรมไตรโลกนาถค่ะ พระบรมไตรโลกนาถเนี่ยทรงโปรดให้ผนวกกรุงสุโขทัยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของกรุงศรีอยุธยา ซึ่งตรงนี้นะคะจะหมายความว่าในขณะที่เกิดกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาเนี่ยกรุงสุโขทัยก็ยังคงดำรงความเป็นเมืองอยู่นะคะ รวมถึงต่อมาในสมัยพระรามาธิบดีที่สองทรงโปรดให้มีการจัดตั้งกรมสุรัสวดีขึ้นเพื่อทำสารบัญเกี่ยวกับบัญชีไพร่พลนะคะ ปัจจุบันก็คือหน่วยงานสัสดีที่ดูแลเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารในปัจจุบันนี้นะคะ ต่อมานะคะ การปฏิรูปการเมืองการปกครองครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่งก็เกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าปราสาททองค่ะ อ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูในหัวข้อถัดไปคือหัวข้อเรื่องพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจนะคะพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจของอยุธยาเนี่ยเริ่มจากการมีสังคมแบบเกษตรกรรมค่ะการมีสังคมแบบเกษตรกรรมเนี่ยทำให้อยุธยามีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ข้าวไม้ฝางแล้วก็งาช้างนะคะ ต่อไปการค้าขายกับต่างประเทศอยุธยามีการค้าขายกับต่างประเทศนั่นก็คือประเทศจีนคือการค้าทางเรือสำเภา รวมถึงมีการค้าขายกับชาติตะวันตกขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ ชาติแรกที่เข้ามาค้าขายกับอยุธยาได้แก่โปรตุเกสค่ะตามมาด้วยฮอลันดาหรือปัจจุบันก็คือเนเธอร์แลนด์นะคะแล้วก็ตามมาด้วยอังกฤษและฝรั่งเศสตามลำดับค่ะทีนี้นะคะครูก็มีทริคอยากจะให้นักเรียนจำว่าชาติอังกฤษเนี่ยไม่ใช่ชาติแรกที่เข้ามาทำการค้ากับประเทศไทยนะคะแต่เป็นชาติแรกที่เราทำสนธิสัญญาทางเศรษฐกิจด้วยกันค่ะในสมัยรัชกาลที่สี่ต่อมานะคะพัฒนาการทางด้านสังคมสมัยอยุธยา โครงสร้างทางสังคมสมัยอยุธยาเนี่ยเป็นโครงสร้างแบบศักดินาค่ะศักดินาก็หมายถึงเครื่องที่กำหนดสิทธิหน้าที่ของบุคคลในสังคม ซึ่งโครงสร้างทางสังคมสมัยอยุธยาเนี่ยประกอบไปด้วยหกกลุ่มคนชนชั้นด้วยกันนะคะนั่นก็คือหนึ่งชนชั้นพระมหากษัตริย์สองชนชั้นพระบรมวงศานุวงศ์อันนี้นะคะเปรียบเสมือนเป็นเครือญาติของพระมหากษัตริย์ค่ะสามชนชั้นขุนนางก็คือกลุ่มคนที่รับราชการทำงานให้กับแผ่นดินนะคะ สี่ชนชั้นไพร่จะประกอบไปด้วยไพร่หลวงแล้วก็ไพร่สมค่ะไพร่หลวงก็คือไพร่ที่ขึ้นตรงต่อพระมหากษัตริย์โดยตรงส่วนไพร่สมคือไพร่ที่พระมหากษัตริย์เนี่ยทรงพระราชทานให้กับขุนนางชนชั้นที่ห้านะคะคือชนชั้นทาสชนชั้นนี้จะไม่มี กรรมสิทธิ์ในตัวเองเลยนะคะการที่เราจะไถ่ถอนจากความเป็นทาสได้เนี่ยเราต้องมีเงินมาไถ่ถอนตัวเองออกจากมูลนายนะคะหรือไม่อย่างนั้นก็จะต้องทำตามคำสั่งของมูลนายเช่นการไปออกรบแทนนะคะหรือว่าการขอบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์และชนชั้นสุดท้ายนะคะคือชนชั้นพระภิกษุสงฆ์ค่ะชนชั้นนี้จะมีความพิเศษเพราะว่าตามหลักความเชื่อก็คือพระภิกษุสงฆ์เนี่ยจะเป็นผู้ที่สืบทอดศาสนานะคะก็จะเป็นชนชั้นที่ได้รับการเคารพ บูชามากกว่าชนชั้นอื่นๆนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะพัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครองแล้วก็พัฒนาการทางด้านสังคมในสมัยอยุธยาครูก็ขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้ค่ะ